สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนก็อยู่กันในเกม Identity V แล้วก็ เมื่อยคอเหรอคะ อะไรตอนนี้อยู่ในเกม Identity v แล้วก็ตัวละครตัวใหม่ชื่อว่าก้า ฉันยังอยากได้ skin ทองอยู่เลยนะ แต่ฉันไม่มีวันได้มันเพราะไม่มีดวง ไม่นะไม่มีดวง อือฮึไม่มีดวง เอาจริงไม่มีดวง อยากได้จริงๆนะ แต่ว่า ก็ซื้อมาแล้วตัวละครตัวเนี้ย ซื้อมาแบบ แต่ตังอะประมาณ 3,568 จิ๊กซอว์เอ้ย68เบาะแสมั้ง แกจะแพงไปไหน skin ทองหรูหราไหมล่ะครับ ไม่เปื้อนอะไรเลย แต่ถ้าพอตัดมา skin เดิม ฉันไม่น่าซื้อมาเลย
It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่ก็คือโรงพยาบาลพระหฤทัยยังไงล่ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพันนะคะในเกม Identity v จะเกมไหนล่ะ เกม Iden นะคะ ก็เป็นเกม ก็เกมไอ อินนี่มันปั่นพลาด แอบแทรกก่อน แอบแทรกแอบแทรกหนีก่อน อุ้ยเจอเซฟ มันถ่ายรูปปะมันถ่ายรูปปะ ถ้าไม่ถ่ายก็คือบอทถ้าถ่ายก็คือไม่บอท อะไรครับ คุณโจเซฟอย่าทำผมเลยนะครับ โอ้ย คุณโจเซฟแล้วก็ทำผมมาคุณโจเซฟไปทำร้ายผมเลยนะครับ ผมเอ็ดการ์ไงครับจำไม่ได้หรอครับ วาดรูปแอบแทรกวาดรูปไปก่อน นี่แอบแทรกวาดรูป การดัดเสียงผู้ชายในเกมมันก็ยากเหมือนกันในเกมไอเดนเนี่ย อัดเสียงยากดัดเสียงยากมาก เพราะผมไม่เคยอัดเสียงผู้ดัด เสียงผู้ชายมาก่อน พี่เข้ามาแล้ว หุ้ยเกือบข้ามแล้วเมื่อกี้ พี่โจเซฟครับพี่ทำร้ายผมเลยนะครับ อุ้ยฟันก็ไม่โดน โอ้ยดูนะครับดูนะครับ วางรูปไปเก๋ๆ1 EA ไปแล้วนะครับ อย่ามาจับผมเลยครับพี่โจเซฟ อย่า อย่านะครับ อย่าครับ พี่โจเซฟอุ้ย พี่โจเซฟครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ผมกลัวแล้ว ว้ายเกือบ ไม่ต้องไม่เป็นไรนะเอ็ดการ์ลูกแม่ แม่จะปกป้องลูกเอง ฮะ หลบแบบแก่ๆและมันก็ตีเฉียวไปนิดเดียว เอาละครับ พี่โจเซฟครับเฮ้ยเพื่อนปั่นไปเลยเดี๋ยวเราจูงให้ พี่โจเซฟครับอย่าทำร้ายผมเลยนะครับ พี่โจเซฟตามติดตลอดเลยนะครับ อุ้ย พี่โจเซฟครับอย่าทำร้ายผมเลยนะครับทำไมมันไม่ตีเนี่ยอ๋อสรู้แล้ว นายคือบอทสินะ <laughs> บอทแค่นี้หลอกง่ายจะตาย แต่บอทมันจะรู้ตำแหน่งของเราหมดเลยนะถ้าเราซ่อนอะไรมันจะไอ้นี่เลยพี่โจเซฟครับอย่าเพิ่งตามติดชีวิตเปลี่ยนครับตอนนี้ชีวิตผมจะเป็นว้าจะเปลี่ยนอยู่แล้วครับ อุ้ย เมื่อกี้มันควรโดนแต่เราไม่โดนแต่อันนี้ไม่ควรโดนมันดันโดนนี่แหละไอเดน อย่าทำร้ายผมเลยนะครับพี่โจเซฟอู้ โอ้โห เดี๋ยวเรียกพี่ข่าวแป๊บ พี่คลาวช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วย เอ็ดการ์ด้วยครับไม่เป็นไรนะเอ็ดการ์ลูกแม่เดี๋ยวมันจะปกป้องลูกเอง ใครกล้ามาทำร้ายลูกฉันฮะ เสียตังค์ซื้อมาตั้ง 3,500 บาท ไม่ใช่เติมตังค์นะคะ <laughs> แกอย่านะแกอย่าเข้ามา พี่ก้อนแม่ครับช่วยผมด้วยผมเจ็บเจ็บเหลือจะทนแล้วครับ เอาละ อ่ะเดี๋ยว อ้าว วิ่งไปแล้วไม่จะใหญ่ดีกันเลยเหรอครับ ไม่คิดจะใหญ่ดี เอ็ดการ์เลยเหรอครับวิ่งไปเลย วิ่งไปแบบไม่เหลียวแล อย่าทิ้งผมสิครับผมกลัวนะครับคือก็ไม่เข้าใจนะคะว่าเป็นตัวละครผู้ชายจริงๆนะแต่ว่ามัน ผูกผมด้วยโบ อ่ะฮะ โบ ไม่เข้าใจ พี่หมอครับรักษาผมด้วยครับ ดีมากครับแต่ดูจากลักษณะของคุณแล้วเนี่ยบอทใช่ไหมครับ ใช่แล้วชิคกี้บอท นั่นนี่ครับ รู้ทันทีทันใด เอาละครับผมจะตามพี่ไปนะครับ ตามไปจนสุดล่าฟ้าเขียว ผมจะตามพี่ไปตลอดชีวิตเลยครับเพราะพี่เป็นคนบอทนะครับพี่รักษาผมผมจะตาม พี่โจเซฟมา โจเซฟมาไม่อีโจอย่ามา ปิดไปแบบปิดไป1 EA อย่าตามผมมาเลยนะครับ ดูซิมันจะตามใคร ตามผมครับตามผมนะ โลเรือมาจากไหนเมื่อกี้ อย่าตามผมมาเลยนะคะพี่โจเซฟอย่าครับ ยังจะตามมาอีก ผมไม่ชอบถ่ายรูปครับผมชอบวาดรูปครับอย่าตามมาเลยนะครับตามไม่เลิกอีเต้นหญิงตัวปัญหาของแห่งชาติแกน่ะ บึ๊บหลบแบบดิจิตอล ยายเขาได้ยินยายเขาได้ยิน ยายเขาได้ยินนะ อ้าวพี่พยาบาลออกไปครับ อ้าว แล้วเขาหายไปคือมาแล้วก็ไปนะคะ <laughs> ก็น่าจะมองไม่เห็นนะ แต่ก็ควรจะเข้ามาหน่อยปะ นั่นสินั่นสิ โอเคเดี๋ยวปักขึ้นนี่ดีกว่าอ้าว อ้าวไม่ต้องปั่นแล้วครับรออะไรล่ะไปปั่นอ้าวโจเซฟอยู่ข้างล่างโจเซฟอยู่ข้างล่างแอบเนียนไปเปิดประตูก่อน เนียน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 ไปก่อน ไปเปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวมีคนเปิดอยู่แล้ว โอเคเงียบไปเงียบไปจะกระซิบทำไมเนี่ยฮะไปเปิด พี่รัตดาครับ พี่รัตดาครับ พี่รัตดาครับผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่ยังไงดีครับ ฉันไม่ต้องขอบคุณฉันหลักฉันไปแล้ว ลาขาดนะ ครับ หายไปกับตาตัวเอง ผมเพิ่งเคยเห็นคนหายไปกับตาตัวเองก็วันนี้แหละครับ อ่ะ อีนักเต้นหญิงอุ๊ยพูดคำหยาบไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ <coughs> พี่นักเต้นหญิงโดนจับไปแล้วครับแต่ผมไม่ช่วยหรอกครับตัวปัญหาเลยนั่นน่ะ พี่หมอก็ออกไปแล้วอ่ะสงสัยเขาจะมาประตูนี้แน่ๆเลยอ่ะต้องแอบแทรกวาดรูปเก็บกัน พี่โจเซฟครับอย่าทำร้ายผมเลยนะครับ <laughs> พี่โจเซฟมาเอาละครับพี่โจเซฟวางรูปเก๋1 EA ดูรูปต่างหน้าผมไปก่อนนะคะส่วนผมขอลาก่อนนะครับลาขาดนะครับ แน่จริงก็มาดิจริงก็มาดิ bye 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 ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่โจเซฟ เฮ้ยโจเซฟมาได้ไง